สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ เดือนกันยายน 2565 ลัคนาราศีกุมเนี่ย ช่วงที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะได้แต่งงานแต่งการหรือบางคนพบเจอคนที่คุณสนใจ คนที่คุณถูกใจถูกชะตารักใคร่ชอบพอคบหากัน หรือว่าอยู่ในลักษณะที่ว่า เจ้าชะตารู้สึกไว้วางใจกับเขานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ทีนี้ในกรณีของชาวลัคนาราศี กุมเนี่ย ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ หรือว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ย ก็เป็นดาวพระศุกร์ ก็แสดงว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ จนถึงขั้นแต่งงแต่งงาน หรือว่าไว้อกไว้ใจกันเหมือนที่แอดมินบอกในตอนแรกนั่นแหละ แต่ว่าดาวมรณะนะคะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยถอยหลัง บางคนรอลูก รอบุตร รอบริวารอาจจะช้าลงหน่อยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ทีนี้วันที่ 17 กันยายนเนี่ย พระอาทิตย์นะคะยกเข้าสู่ราศีกัน พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนมรณะเห็นไหมคะ เขาสลับความเป็นเจ้าเรือนระหว่างกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะต้องไปเสียเงินเสียทอง เกี่ยวกับเรื่องของการ อยากมีบุตรอยากมีบริวารหรือว่านะคะ สิ่งที่แอดมินจะเตือนต่อไปนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้ามีคดีความก็ให้ไปตกลงนอกรอบซะก่อนเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะถ้าดาวเดินอย่างนี้เนี่ย มีโอกาสมากที่จะแพ้คดี มีโอกาสมากที่จะเสียเปรียบเขานะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนให้ระมัดระวังหุ้นส่วนให้มากนะคะ เพราะปัตตานีมันไม่ใช่แค่คู่ครองคนรักนะคะ ปัตตานียังเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันเป็นคุณที่คุณพบเจอนะคะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ เป็นเรื่องของการลงทุน เอกสารสัญญาช่วงระยะเวลานี้ดูให้ดีแม้ตัว คู่ครองคนรักของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เขาลงทุนลงแรงกับอะไรนะคะ ให้ปรึกษาหารือกันให้ดีว่าเขาอาจจะมีส่วนที่จะไปเสียรู้เสียเงินเสียทองให้กับการลงทุนอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ที่มันปรากฏขึ้นมาสำหรับในครึ่งเดือนหลังนะคะ ถ้าใคร พบเจอใคร ถ้าพบเจอไปก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 17 ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดคุณพบเจอใครในช่วงระยะเวลานี้แล้วคุณรู้สึกถูกอกถูกใจ อย่าเพิ่งเต็มอกเต็มใจ 100% นะคะ ดูกันไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้ถ้าใครเข้ามาในเวลาที่พระอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะนะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าชะตาระมัดระวังบุคคลรอบข้าง ระมัดระวังครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องของ เงินทองด้วย เกี่ยวกับเรื่องของการเสียหายทางด้านชื่อเสียงด้วย ระมัดระวังคนที่ไว้อกไว้ใจจะทำให้คุณเสียหายทางด้านชื่อเสียงด้วยเช่นกันนะคะ เวลาที่พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนมรณะเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงให้มาก เพราะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องแบบนั้นเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความ เกียรติยศนะคะ ทีนี้ถ้าถามแอดว่าแอดแล้วมันแบบพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนมรณะมันมีแต่เสียเหรอ มันเหมือนกับว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะ แต่ที่คุณโชคดีโชคดีและให้บังเอิญบังเอิญก็คือพระฤหัสบดีเล็งนะคะ เล็งพระอาทิตย์ในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นเอื้อมมาคุ้มครองดวงชะตาได้ เพราะฉะนั้นเสียจะไม่เสียเต็มร้อย บางครั้งเจ้าชะตาจะรู้สึกตัวเร็วนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง และอีกทางหนึ่งเจ้าชะตามีโอกาสนะคะ คู่ครองคนรักของคุณได้รับมรดกพกหอได้รับมาเรื่องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินได้รับเกี่ยวกับเรื่องของ ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย ได้รับเงินประกันชีวิตได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเขาเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย คู่ครองคนรักของคุณนะคะ ต่อมานะคะ พระศุกร์นะคะ เจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภาเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ เวลาที่ย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ เมื่อกี้แอดเตือนคู่ครองคนรักตอนนี้เตือนเรื่องอะไร เรื่องทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ระมัดระวังเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือว่าท่านเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนี่ก็เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์เลยนะคะ บางคนเห็นไหมเวลาที่ดาวเดิน ลงมรณะเขาให้ไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะเขาแบบแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดคุณอยู่ต่างถิ่นต่างแดน คุณพ่อคุณแม่อยู่เมืองไทยหรือว่าสลับกันก็ถือว่า มันก็แก้เคล็ดไปในทิศทางหนึ่งนะคะ เวลาที่พระศุกร์เล็งกับ พระฤหัสบดีอย่างเงี้ยนะคะ แอดจะมักจะทำนายว่า เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ฉลาดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินนะคะ พระศุกร์คือเรือนสุภะใช่ไหม พระศุกร์คือพันธุใช่ไหม เล็งกับดาวกระดุมพระแสดงว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้หมุนเงินเก่ง ใช้เงินเป็น วางแผนการเงิน ฉะนั้นกลุ่มตอนนี้นะคะ ดาวของการหมุนเงิน ดาวของการวางแผนการเงินของคุณเนี่ย มันโดดเด่น เพราะฉะนั้นดูแลเงินทองให้ดี ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเป็นเกษตราธิบดี ดาวเจ้าเรือนลาภะแฝงเกษตราธิบดีมันเกิดความมั่นคงในอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง เพียงแต่ว่าดาวการงานนะคะ มันไปอยู่ในภพเรือนพันธุทำให้การงานในช่วงระยะเวลานี้อืดอาดแต่ขอให้อดทน นะคะบางคนอาจจะไปสมัครงานแล้วยังไม่ได้งานขอให้อดทนเพราะอะไรเพราะว่าดาวการงานของคุณมันเป็นประแต่มันเป็นประแล้วมันเป็นราชาโชคดังนั้นจะต้องวิ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่นะคะเพื่อที่จะรับดาวราชาโชคตรงเนี้ยให้เต็มที่คืออดทนและมุมานะพยายามชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในเรื่องเงินทองโดดเด่นมากเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวเล็งกันมันเกิดเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินให้ดีใช้เงินให้ดีวางแผนการเงินให้ดีถ้ามีหนี้ให้จ่ายหนี้ก่อนนะคะวางแผนการเงินลงทุนการลงทุนระมัดระวัง คู่ครองคนรักถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนคุยกันทั้งคู่ตัวคุณเองค่อนข้างมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะสำหรับแอดมินเพียงแต่ช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณถอยหลัง โชคลาภมันอาจจะไม่มาเต็มเหมือนก่อนหน้านั้นนะคะ เหมือนก่อนหน้าเดือนกันยากุมเนี่ยมีเรื่องของโชคลาภนะคะ การเงินไปแล้วนะคะการงานไปแล้วแล้วก็เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะในเรื่องของความรู้สึก นึกคิดเนี่ย ให้ระมัดระวังตัวเองไปหลงไหลได้ปลื้มกับเพื่อนฝูงหรือว่าเข้าไปสู่สังคมบางสังคมที่รู้สึกว่า ทำให้เจ้าชะตาแบบคลั่งไคล้อยากเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นมีเพื่อนพาเข้าไปในคือถ้าเป็นทิศทางดีแอดมองว่าดีแต่จะต้องรู้สึกตัวว่าถ้ามันไปในทิศทางที่ดีมันไม่เหมาะสมกับเราไม่ต้องเข้าไปนะคะเพราะราหูอยู่เรือนไหนก็มัวเมาเรือนนั้นก็ต้องระมัดระวังว่าสังคมที่คุณเข้าไปอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณอาจจะทำให้คุณต้องเสียเปรียบในภายหลังตอนแรกที่เข้าไปมันอาจจะดูดีนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้คุณแบบเสียหายก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ระวังเอกสารสัญญาอันนี้บอกไปแล้วนะคะ อ๋อที่อยากบอกให้มีกำลังใจอีกอย่างนึงคือผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะจะชี้ช่องทางรวยนะคะเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพบผู้ใหญ่เนี่ย บางคนที่เป็นเพศตรงข้ามนะเข้ามาในลักษณะที่ เชื่อมั่นเชื่อใจกันเนี่ยเขาจะพาคุณไปพบเจอกับช่องทางในเรื่องของการทำงานใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเขาจะสนับสนุนส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ย มีเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางทำมาหากินที่เพิ่มขึ้นเนาะสุขภาพของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะก็ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกข้อต่อฟันการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของ Sixth Sense อาจจะมีเรื่องของการฝันอะไรต่างๆที่มันเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุได้แล้วสิ่งที่ต้องระวังให้มากที่สุดคือพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนมรณะพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนมรณะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของไข้ นะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้โรคติดต่อนะคะระวังการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องโควิดเพราะแอดบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปในสังคมอะไรต่างๆนะก็ไม่ค่อยดีช่วงระยะเวลานี้นะถ้าไม่ค่อยไปไหนจะดีนะคะแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางสายตาระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางช่องท้องที่มันแบบกินอาหารผิดสำแดงอาหารเป็นพิษหรือว่าเรื่องของถ้าเป็นสตรีก็จะเป็นเรื่องของมดลูกนะคะรังไข่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ความเครียดความกดดัน พักผ่อนให้มากๆเนาะชาวลัคนาราศีกุมนะคะเงินเยอะแต่ว่าไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาออกกำลังกายนี่ก็ทำให้เจ้าชะตารู้สึกเครียดรู้สึกเก็บกดพักผ่อนน้อยก็จะเป็นไข้ เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเข้าสังคมมากก็ต้องระวังคือช่วงระยะเวลานี้มันเป็นแบบนี้แหละค่ะสำหรับคนที่บอกว่า แอดช่วงนี้ถ้าเกิดกู้ซื้อรถซื้อบ้านจะได้ไหมมันจะมีความขลุกขลักทางด้านของเอกสารสัญญาขอให้อดทนแล้วก็ยื่นเขาขออะไรก็ยื่นเขาขอให้ปรับอะไรก็ทำนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัสชะเอกสารสัญญาของคุณมันติดขัดในช่วงแรกแต่มันจะเป็นราชาโชคในช่วงหลังเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องทำให้ดีอดทนให้มากส่วนเรื่องของลาภผลเนี่ยมีเต็มๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนโชคลาภนั้นค่อนข้างมั่นคงแต่โชคลาภที่แอดมินกำลังพูดถึงมันหมายถึงการประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำอะไรก็ตามช่วงระยะเวลานี้บางคนอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับว่าอยู่ดีๆคนที่ยืมหนี้ยืมสินไปนะคะเอากลับมาคืนให้นะคะโดยเฉพาะคนที่ยืมหนี้สินของคุณเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสที่จะเอากลับมาคืนให้หนี้สินที่ลืมไปแล้วนะคะไม่อยากทวงแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คืนนะคะความยุ่งยากต่างๆในช่วงระยะเวลาประมาณวันที่17 กันยาเป็นต้นไปเนี่ยแอดมองว่าอะไรก็ตามที่ขุ่นข้องหมองใจคับข้องใจเนี่ย จะรู้สึกดีขึ้นสบายขึ้นเพราะดาวมันสลับเรือนนะคะระหว่างเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนปัตตนินะคะตัวของคุณเองก็เรียกว่าไอ้ปัญหายุ่งยากความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะความอึดอัดความคับข้องใจเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยลองสังเกตตัวเองว่าคุณจะปลอดโปร่งโล่งใจแน่นอนในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังนะคะก็ สิ่งที่ยังต้องเตือนชาวลัคนาราศีกุมหาเงินมากใช้เงินมากต้องรู้จักเก็บเงินนะดาวหมุนเงินของคุณขึ้นนะคะออกแนวจะช่วยเหลือเจ้าชะตาแม้ว่าดาว เจ้าเรือนสุภะจะเป็นนิจก็ตามเจ้าเรือนพันธุหรือว่าความมั่นคงจะเป็นนิจก็ตามมันบ่งบอกว่ามันจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเยอะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องญาติเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะใช้จ่ายเยอะแต่อย่าลืมว่ามันมีพระอาทิตย์หรือ พระอาทิตย์ ไปสลับเรือนกับพระพุธที่แอดบอกมันก็จะทำให้เจ้าชะตาแบบว่ามีสติรู้ทันว่าเอ้ย ว่าเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเตือนเพื่อที่จะให้วางแผน คือบางคนอาจจะบอกว่าก็มันมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยจะวางแผนอย่างไร มันก็ต้องวางแผนรับมือ ถ้ามันไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา มันก็มีเงินเหลือถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นดาวของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าทั้งเรื่องของความสำเร็จทั้งเรื่องของการเงินมันกำลังเข้า แต่มันมีรายจ่ายเข้ามา ทั้งรายจ่ายฟุ่มเฟือย รายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม เกี่ยวกับเรื่องที่อยากได้ เกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยอ่ะ มันก็มาด้วย เพราะพระศุกร์มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องโลกโลกแบบนี้แหละค่ะ โลกโลกียะเรื่องอยากได้อยากมีแบบคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ก็ลองลดทอนตรงนี้ดูวางแผนการเงินดีๆนะคะ แล้วก็วางแผนเงินก้อนหนึ่งเผื่อว่ามันมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมา ถ้ามันไม่เกิดขึ้น เขาเรียกว่ามีแผนสำรอง ถ้าไม่เกิดขึ้น คุณก็มีเงินเก็บ คุณก็มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอย หรือว่ามีเงินเก็บเข้ากองทุนหมุนเวียนอะไรของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วสำหรับแอดมินเนี่ยดวงโดยรวมในครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศี กุมค่อนข้างดีนะคะ เพราะอะไรคนที่หนี้ศูนย์ไปแล้วแต่มีคนมีดวงว่าจะได้กลับมาใหม่ หรือเงินที่แบบว่าคิดว่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ มันได้เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ หรือเงินที่ได้มาแบบไม่ได้คาดหวังนะคะ วินาศเป็นเกษตรไม่ได้คาดหวังอ่ะแต่กลับได้ลาภในช่วงระยะเวลานี้ เจ้านายก็เกื้อกูลนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เวลาแอดมินทำนายไป แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะต้องสูญเสียตรงนั้นตรงนี้ หรือมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย อย่าไปมองว่ามันไม่ดี เพราะแอดบอก แอดเล่าให้ฟังเพื่อให้คุณระมัดระวัง ให้คุณตั้งหลักตั้งตัว ไอ้ส่วนข้อดีก็เอาไปเป็นกำลังใจ บางคนก็บอกนะคะว่าทำไมแอดมินทำนายเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องไม่ค่อยดีแล้วมันตรงแอด แต่เรื่องดีไม่ค่อยตรง เราก็ต้องนึกสิคะใน1วันเราคิดดีมากกว่าคิดไม่ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทำเรื่องคิดดีทำเรื่องทำดีให้มันมากกว่าเรื่องไม่ดี ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทำดีให้มากกว่าไม่ดี แอดน่ะอายุเพิ่มขึ้นก็จะรู้สึกตัวเองมากขึ้น ทำดีให้มากขึ้น มั่นคงให้มากขึ้น อยู่ในศีลในธรรมมากขึ้น ปฏิบัติตัวให้ดีมากขึ้น แอดรู้สึกว่าชีวิตราบรื่น ทำอะไรก็ราบรื่น เอาง่ายๆ เรื่องไม่ดีง่ายๆ แค่คุณไปจอดรถปิดท้ายรถคนอื่นนี่ก็ไม่ดีแล้วค่ะ คุณอาจจะไม่คิดก็ได้ว่าไอ้กรรมประเภทว่าจอดรถขวางทางเขา ขวางประตูเข้าบ้าน หรือขวางไม่ให้เขาออก หรือว่าดึงเบรกมือโดยไม่รู้ตัว มันอาจจะทำให้ชีวิตคุณติดขัดกับอะไรบางอย่างในภายภาคหน้าก็ได้เห็นไหมคะทุกๆเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นลูกโซ่กระทบถึงการดำเนินชีวิตและดวงดาวในชีวิตของคุณเสมอ เพราะฉะนั้นแอดมินเป็นกำลังใจให้ละชาวลัคนาราศี กุมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมขอให้ประสบความสำเร็จ คิดดีทำดีและได้รับผลตอบแทนที่ดีๆกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอบพระคุณที่แชร์คลิปให้แอดมินเป็นกำลังใจได้ ทุกๆการแชร์นะคะ ทุกๆการไม่ข้ามโฆษณาสร้างรายได้ให้แอดมินนะคะ เอามาพัฒนาตัวเองพัฒนาช่อง ขอบพระคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ